สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้จะขอคุยถึงภาพยนตร์ฝรั่งเศสเรื่อง Asterix และ Obelix กับอาณาจักรมังกรครับเป็นหนังฝรั่งเศสซึ่งฉายในประเทศไทยแบบหาดูยากมาก ไม่ใช่หาดูยากอย่างเดียวใครที่อยากดูในภาษาเวอร์ชันฝรั่งเศสต้นฉบับ ก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับ พี่โอดันด้นมากเมื่อวานนี้พอดูหนังอินเดียเสร็จหนังอินเดียเดี๋ยวจะคุยคลิปต่อไปนะครับ พอดูหนังอินเดียเสร็จแล้วก็ที่เมเจอร์สุขุมวิทแล้วเนี่ยมันมีรอบภาษาฝรั่งเศส ห่างจากตอนจบของหนังอินเดียอยู่ประมาณไม่ถึงชั่วโมง พี่โอขึ้นรถไฟฟ้า สิบแปด สถานีมาไม่ทันครับจะดูรอบบ่าย สี่โมงห้าสิบ ไม่ทันก็เลยต้องดูรอบ สี่ทุ่มสิบ นาทีเลิก เที่ยงคืนครึ่งกว่าจะกลับถึงบ้าน <laughs> กลับลำบากมาก ไม่หรอกไปก็เที่ยวเที่ยวกลางคืนต่อเลยนะครับ แล้วก็กลับถึงบ้านตีสามมาทำคลิปเอาวันนี้ ตอนนี้ยังมีฉายอยู่นะครับ พอเปิดดูแอปเมเจอร์วันนี้ปรากฏว่ามีรอบฝรั่งเศสดูสบายๆตอนกลางวันวันพรุ่งนี้ เออ ไม่น่าเลย ตอนแรกนึกว่าหนังมันจะออกแล้วสรุปว่าหนังยังไม่ออก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมยังหาดูได้อีกหนึ่งสัปดาห์ณขณะที่ดูคลิป ถ้าดูเร็วนะครับ แต่ถ้าดูช้าก็อาจจะต้องดูทางช่องทางสตรีมมิ่งใดๆไปต่อ เพราะว่าสัปดาห์นี้มีหนังเข้าแค่สองเรื่องนี่ มีแค่ Transformer กับอะไรนะ ไอ้ลูเบก ชื่อ ชื่อภาษาอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ละ ถ้ำสยองอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ เรื่องนี้น่าจะยังฉายอยู่ เพราะว่าพี่โอดูในโรงขนาดรอบดึก คนยังค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วคนก็ขำตลอด พี่โอ พี่โออยากดูเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นหนังตลกนี่แหละ แล้วเราก็เคยดูหนังตลกของฝรั่งเศสมาแล้วว่าฝรั่งเศสนั้นตลกแบบไม่ยั้งไม่บรรยะบรรยังตลกแบบตลกทั้งทะลึ่งหยาบคายเจ็บตัวเหยียดหยาม ตลกทุกประเภททุกชนิดในโลกฝรั่งเศสใส่มาหมดโดยที่ไม่สนใจคือเอามายำรวมกันได้ แต่ละเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังฝรั่ง ชาติไหนส่วนใหญ่หนังหนังอเมริกาหรือหนังอังกฤษนะครับเขาจะตลกเป็นอย่างๆไป คือถ้าตลกแบบบ้าบอไร้สาระ ก็ไปเลยเรื่องนึงเป็นหนังล้อเลียนแบบพวกเอ่อ Scary Movie พวก อะไรอย่างนั้นไปนะครับเป็นหนังล้อเลียนทั้งเจ็บตัวทั้งหยาบคายทะลึ่งไปอย่างหนึ่งแล้วก็ตลกด้วยสถานการณ์ตลกด้วยเนื้อเรื่องตลกด้วยตลกร้ายแยกแยกกันไปชัดเจนเราปรับอารมณ์ถูกแต่เรื่องนี้หนังฝรั่งเศสปรับอารมณ์ไม่ถูกถ้าใครที่เคยดูหนังตระกูลของ City Hunter นะครับหนังหนังของทีมงานนั้นมันมีหลายเรื่องไม่ใช่ City Hunter อย่างเดียวทีมงานนั้นทำหลายเรื่องมีเรื่องที่คล้ายๆกับหนังสปายสายลับ อีกเรื่องด้วยพี่โอจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> ก็ชื่อชื่อจะจำยากนิดหนึ่งเพราะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับเรื่องนี้ชื่อภาษาฝรั่งเศสก็จำยากคือ Asterix กับ Obelix เนี่ยแต่อาจจะคุ้นหูหลายคนเพราะว่ามันเป็นหนังสือเด็กเป็นนิทานเด็กนิยายเด็กก็ มีเรื่องของการผจญภัยของคู่หูคู่หูนี่คือ Asterix กับ Obelix ตัว Asterix เนี่ยเป็นจะชื่อก็ตามนี้นะครับไปค้นข้อมูลเอานะครับ เป็นผู้กำกับเองเป็นผู้กำกับเป็นผู้เขียนบทแล้วก็แสดงนำเองแสดงนำเป็น Asterix เองเขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยต้องลดน้ำหนักถึง ถึงสิบกิโลหรือประมาณเนี่ยไหนไม่รู้เพื่อที่จะมารับบทนี้ส่วนอีกคนนึงตัวเพื่อนอ๋อไม่ใช่คนนี้สิคนนี้ Asterix นะครับคนที่อยู่ใกล้พี่โอคนนี้ Obelix อ้วนปกติปกติสองคนนี้เขาก็ปกติแต่ว่าคนนี้ต้องทำตัวผอมเพื่อที่จะแสดงบทนี้ส่วนคนนี้ต้องทำตัวอ้วนเพิ่มน้ำหนักไปยี่สิบกิโลเพราะเป็นคนอ้วนสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เล็กนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนรักกันจนโตแต่ว่าในเรื่องนี้จะมีปัญหาขัดแย้งอะไรนั้นพี่โอไม่ spoil แล้วกันไปดูเองคือถ้าอยากดูหนังตลกไปดูเลยนะครับ ดูหนังมิตรภาพไปดูเลยดูหนังโรแมนติกพอได้ แต่ถ้าจะเอาหนังดราม่า <laughs> ไม่เรื่องนี้ไม่มีให้แน่นอนครับเรื่องนี้มันมีความดีอยู่อย่างหนึ่งก่อนดูเนี่ยพี่โอไม่ใช่ก่อนดูพี่พี่โอเพิ่งจะก่อนพูดพี่โอเพิ่งจะดูข้อมูลคือตัวพี่โอเนี่ยให้คะแนนเรื่องนี้เยอะมากเนื่องจากพี่โอชอบมากคือมันมีจังหวะที่ขำตกเก้าอี้ขำแบบหัวเราะงอหายหลายครั้งบ่อยมากนะครับโดยเฉพาะฉากเอ่อพี่โอยกตัวอย่างง่ายๆเป็นการสปอยนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วมันมีขำมากกว่านี้เยอะนะครับอย่างเช่นเขาใช้นกพิราบสื่อสารกันใช่ไหม <laughs> แล้วมันก็มีแบบนกแบตหมดได้ด้วยอ่ะแล้วก็คนที่ออกไปรบ ออกไปรบปรากฏว่ามีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ เขาขอเปลี่ยนนักรบมีการชูป้ายเปลี่ยนตัวสำรอง <laughs> มันแล้วก็ฉากโฆษณาที่ต้องใช้คนหมุนหมุนแผ่นป้ายมัน มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ พี่โอจำได้จำเอามาพูดได้ไม่หมดนะครับก็คือ ตลกแบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเอาสาระอะไรเลยแต่ถ้าอยากได้สาระเรื่องนี้ เป็นแรงบันดาลใจอย่างดีเพราะพี่โอกลับบ้านมาแล้วเนี่ยพี่โออยากศึกษาประวัติศาสตร์มากอยากรู้เนี่ยคนนี้เลยเป็น ชื่อคือส่วนใหญ่เป็นดาราฝรั่งเศสเราไม่ค่อยรู้จักจะรู้จักก็สองคนคนที่แสดงเป็นจูเลียสซีซ่าและคลีโอพัตรา เราก็อยากรู้ประวัติว่าจูเลียสซีซ่ากับคลีโอพัตราเนี่ยเขาเป็นแฟนกันจริงๆเหรอ แล้วเขาเกิดยุคไหนยุคนั้นเขาทำอะไรบ้างนะครับเท่านั้นยังไม่พอเราอาจจะอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชนชาติจีนว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรมีการแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่ามีการช่วยเหลือกันหรือต่อสู้กันเองอย่างไรในเรื่องนี้จีนถูกรุกรานจาก จาก จากโรมันซึ่ง ที่จริงโรมันโรมันเขาบอกว่าโรมันไม่เคยตีจีนนะเราบอกพระเจ้าขนาดพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ยังไม่เคยกล้าที่จะตีจีนเลยนะครับก็มาขอความช่วยเหลือจากชาวกอร์กอร์เนี่ยก็คือเป็นชนเผ่าไวกิ้งชนเผ่าหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกนอร์เวย์สวีเดน เดนมาร์กคือในกลุ่มสแกนดิเนเวียนนะครับพระเอกของเราเป็นชาวกอร์กลุ่มสแกนดิเนเวียนที่ยังไม่โดนโรมันยึดเป็นยังเป็นอิสระเป็นเอกเทศ เขาเก่งมากเพราะว่าเขามีพลังเวทมนต์มีน้ำยาเวทมนต์ซึ่ง ทำให้มีพละกำลังมหาศาลโดยที่แอสเทริกเป็นคนเดียวที่จะกินเวทมนต์ได้ส่วน ส่วนโอเบลิกซ์นั้นตกบ่อเวทมนต์ไปแล้วนี่พี่โอ spoil <laughs> ช่วย spoil ด้วยตกบ่อเวทมนต์ไปแล้วตั้งแต่เด็กจึงมีเวทมนต์อยู่ในตัวอยู่แล้วมีพละพละกำลังมหาศาลจึงไม่จำเป็นจะต้องใช้เวทมนต์กินเวทมนต์เพิ่มเวทมนต์ในในระหว่างรบอีกนะครับก็เป็นคนเก่งคนกล้าของหมู่บ้านแหละทำให้หมู่บ้านนี้อยู่รอดปลอดภัยแล้วทางจีนก็มาขอความช่วยเหลือโดยคนที่พามาขอความช่วยเหลือก็คือคนนี้ นะครับบทของคนนี้พี่โอไม่ค่อยชอบเลยเป็นบทบทไม่ตลกอ่ะบท บทตลกฉวยโอกาสตลก เจ็บตัวตลก ขี้เกียจอะไรอย่างนี้เราเราไม่ค่อยชอบตลกตลกเจ็บตัวในเรื่องนี้พี่เพราะพูดตามตรงมันมีหลายอย่างในเรื่องนี้ที่เป็นบทตลกที่พี่โอไม่ชอบนะครับแต่เราก็ขำไปกับมันเพราะเรารู้ว่าหนังเขาตั้งใจทำให้มันตลก ใครที่ชอบดูหนังตลกแบบ ตลกแบบไทยหนังไทยดูได้สบายๆเบาสมองก็ไปดูเรื่องนี้ได้เลยแต่ถ้าอยากได้เนื้อเรื่องที่มันซับซ้อนมีเรื่องให้ตามบ้างที่ปัจจุบันสมัยก่อนเขาเรียกโครงเรื่องปัจจุบันเขาเรียกเส้นเรื่องนะครับก็ดูตลกแบบ เอ่อ แบบแบบนี้ดีกว่า <laughs> ก็อุตส่าห์เอาโปสเตอร์มาติดแล้วเนี่ยทั้งสองเรื่องมันเป็นหนังผจญภัยในต่างแดนเหมือนเหมือนกันแต่เรื่องนี้เป็นหนังผจญภัยที่มีฉากตลก นำเสนออย่างตลกส่วนเรื่องนี้เป็นตลกที่มีผจญภัยนิดหน่อยเป็นตลกที่มีเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับอย่าไปถือสาหาความอะไรมากดูบันเทิงเอาเบาสบายแต่สิ่งที่ได้คือความสุข ในระหว่างดูแล้วกลับมาบ้านเรายังจะอยากไขว่คว้าหาความรู้ด้านประวัติศาสตร์ด้วยพี่โอเนี่ยพอพูดเสร็จพี่โอก็คงตอนแรกก็กะว่าจะหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยมาพูดแต่พอดีเดี๋ยวจะไปงานต่อนะครับก็เลยรีบทำคลิปก่อนอยากจะรู้ประวัติจูเลียสซีซ่าประวัติของเอ่อ คลีโอพัตรานำแสดงโดยมาริยง มาริยงกอดิยานะครับสองคนนี้เป็นแค่สองคนที่เราคุ้นหน้าจากหนัง ต่างประเทศ คือไปไปเล่นหนังฝรั่งบ้างนี่ก็เคยเล่น Underwater เล่นเรื่อง Fireheart เป็นพากย์เสียงส่วนนี้ก็ Contagion Inception อะไรอีก หลายเรื่องนะครับ ก็ ใครที่อยากจะผ่อนคลายเบาสมองก็ไปดูได้เลย พี่โอคิดเชื่อว่าตอนนี้เมเจอร์จะมีนโยบายหนังพอเก่าๆตัวแล้วจะเหลือ สามสิบเก้า บาท เรื่องนี้ก็อาจจะอยู่ในโครงการนั้นนะ ดูหน้าหนังแล้ว ก็ขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ ที่เอื้อเฟื้ออำนวยความสะดวกให้พี่โอเอาสามารถทำคลิปได้โดยง่าย แนะนำตัวละครมันมีจะมีตัวละครสองคนเนี้ย สอง สามคนนี้เป็นคนชาวฝรั่งเศส อยู่แล้วนะครับ ส่วนสองคนนี้เป็นคนจีน ใครที่ได้ดูในเวอร์ชั่นภาคไทยจะไม่รู้เลยว่าในเรื่องนี้ทั้งเรื่องตัวละครทั้งหมดพูดภาษาฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับ ดังนั้นสองคนนี้เราจึงไม่คุ้นหน้าเพราะไม่ใช่ดาราจีน แต่ความเป็นจีนในเรื่องนี้คือที่จริงแล้วเรื่องนี้ Asterix Obelix เนี่ยในหนังสือเด็กสมัยก่อนไม่มีผจญภัยในเมืองจีนนะ อันนี้เป็นเรื่องแต่งใหม่นะครับ ไม่ได้เอามาจากหนังสือการ์ตูนเด็ก เขาไม่รู้ว่าเป็นการ์ตูนแบบ comic หรือว่าเป็นนิยายภาพแบบพวกซินเดอเรลล่าพวกเจ้าหญิงพี่โอ ไม่รู้เพราะว่าตอนเด็กไม่เคยอ่านเรื่องนี้ แต่ว่าเป็นคนดังแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยทำเป็นแอนิเมชันนี่เป็น live action เป็นคนแสดงครั้งแรกของ Asterix และ Obelix นะครับ ก็ สองคนนี้ มีความมีวิทยายุทธสูงมากแสดงดีมาก แล้วก็ในฉากเมืองจีนฉากรบกันกับคนจีนเนี่ยมันมันดูแล้วมันได้บรรยากาศเหมือนหนังจีนมาก แล้วในปกนี้นะครับขาดตัวแสดงสำคัญอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าชาย เขาบอกว่าคนนี้ เอ่อเจ้าชายใส่หน้ากากไม้ไผ่เขาว่ากันว่าคนนี้เป็น ช่างทำผม <laughs> ไม่ได้เป็นนักแสดง ก็ไปดูเอาก็แล้วกันว่าหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่น่ารักที่สุดในเรื่องนี้ ปิดบังไม่ได้เลย น้องหมาครับ น้องหมาน่ารักมาก ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ มีอะไรอะไรหลายอย่างที่อยากพูดในเรื่องนี้เยอะมาก แต่ว่าก็เดี๋ยวถ้านึกอะไรออกเพิ่มเติมจะลงไปใน รายละเอียด description กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ